ช่วยแก้ไขหน่อยค่ะมีบางคนบอกว่าศาสนาพุทธทำให้มนุษย์ขาดความก้าวหน้าขาดความทะเยอทะยาน ก็ไม่นี่ใครอยากจะก้าวหน้าก็ก้าวหน้าไปสิใครอยากทะเยอทะยานก็ทะเยอทะยานไปสิ เราสามารถทะเยอทะยานด้วยการมีความสุขได้ไม่มีความทุกข์ได้ไงพระพุทธเจ้าสอนให้คนเจริญรุ่งเรืองแต่เจริญรุ่งเรืองโดยปราศจากความทุกข์ แต่คนในโลกเนี่ยสอนให้คนเจริญรุ่งเรืองแต่จมอยู่กับความทุกข์จะเอาอะไรล่ะ พระพุทธเจ้าสอนหนทางในการเจริญแต่เจริญโดยมีสติสัมปชัญญะ ไม่ไปสยบมัวเมากับความเจริญนั้นจนเป็นเหตุแห่งความทุกข์ รวยแบบไม่ทุกข์กับรวยแบบทุกข์จะเอาอะไรเลือกเอา พระพุทธเจ้าไม่เคยห้ามนะว่าอย่ารวย สอนด้วยว่าวิธีการรวยทำยังไง สอนวิธีการใช้ชีวิตด้วย สอนเหตุสมความปรารถนาด้วยเธออยากได้อะไรเธอจะได้สิ่งนั้นทำยังไง แล้ววางจิตยังไงเธอจะไม่ทุกข์ในสิ่งที่เธอได้มา มาไปคิดกันเอง คนที่เขาสมถะเขาสมถะของเขาเองอย่างอาจารย์เนี่ย อาจารย์ไม่ได้อยากได้อยากมีอยากเป็นเพราะอาจารย์ไม่อยากเองไม่ใช่ไปตัด อาจารย์ไม่ได้ต้องตัดอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้อยากได้ จะอยากได้มาทำอะไรอ่ะมันไม่มีประโยชน์อาจารย์เห็นโทษของมันอาจารย์จึงไม่ขวนขวาย เพราะฉะนั้นคนที่เขาทำตัวสมถะเพราะเขาเห็นโทษของมันว่ามันไม่จำเป็น มันสิ้นเปลือง อาจารย์เห็นว่าการบำรุงหน้าตาไม่เกิดประโยชน์กับอาจารย์เพราะอาจารย์แก่ลงทุกวันจะไปบำรุงมันทำไมบำรุงมันไปมันก็แก่ใครจะห้ามความแก่เป็นธรรมดาได้อาจารย์ก็เลยเลิกบำรุง อาจารย์จะไปรักษาผมไว้ทำไมในเมื่อผมมันก็ร่วงไปธรรมดา รักษายังไงมันก็ร่วงอยู่ดีไปตามธรรมดาอาจารย์เห็นโทษมันอาจารย์จึงโกนมันทิ้ง จะไปประดับประดาไปตัดตกแต่งมันเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์ไง ก็แค่นั้นน่ะเสื้อผ้าทำไมต้องใส่อยู่สีเดียวชุดเดียว ทำไมต้องใส่อยู่แบบเดียวทำไมไม่เปลี่ยนแบบ ก็เพราะอาจารย์ไม่ได้เพราะอาจารย์เห็นโทษมันต้องไปเสียเงินเสียทองซื้อเปลี่ยนแบบอย่างนั้นอย่างนี้เข้าสังคมใส่ชุดซ้ำแล้วคนจะมองว่าไม่ดีจะมองว่าซักผ้ามาหรือเปล่าดูถูกเหยียดหยามก็อาจารย์ไม่ได้มองเห็นประโยชน์ตรงนั้นอาจารย์เห็นมองแต่โทษ ว่าจะทำให้อาจารย์ฟุ่มเฟือยมีเงินมีทองเท่าไหร่ก็ถมไม่เต็ม ใช้เงินใช้ทองหาเงินเท่าไหร่ก็หาไม่พอไม่พอกับที่ตัวเองต้องใช้จ่ายออกไปก็อาจารย์เห็นโทษอาจารย์ก็เลยใช้ใส่เสื้อผ้าเดิมๆ ก็แค่นั้นอ่ะ มันจะไปอยากได้อะไรจะไม่ได้อยากได้อะไรไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรไม่อยากได้อยากได้ทำไมก็ไม่ได้อยากได้ อาจารย์ไม่ได้ตัดตัวเองอูอยากได้จะเป็นจะตายน้ำลายไหลจอกแจ๊กจอกแจ๊กเหมือนหมาไหลลิ้นแล่อยากกินนู่นกินนี่ไม่มันไม่ได้เป็นไง ก็มันไม่อยาก มันอยากเอาแต่พอดีไงอะไรที่ไม่จำเป็นมันก็ปัดออกอะไรที่พอดีเหมาะสมกับฐานะหน้าที่ตนก็เอามา ก็แค่นั้นน่ะ ใครอยากมีก็มีไปสิมันจะเป็นอะไรใครไม่อยากมีก็เรื่องของเขาไงแต่มันไปโฟกัสที่พระต้องอยู่ป่าอยู่เขากินอาหารในบาตรใช้มือกิน อยู่ลำบากลำบนขออาหารเขากินก็นั่นเขาเลือกชีวิตแบบนั้น เราไม่ต้องไปบวชก็ได้ไงอยู่ในฐานะฆราวาสก็ได้ไงใช่ไหมล่ะใครก็ห้ามล่ะก็ไม่ได้ห้ามแต่ให้รู้จักประมาณในการใช้จ่ายของตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น แต่ปัญหาของคนทุกวันนี้ทะเยอทะยานแต่ดันปัญหามีปัญหาคือเบียดเบียนตนเอง ทะเยอทะยานอยากได้อยากมีอยากเป็นทุกอย่างแต่สุดท้ายเป็นหนี้เป็นสิน ถมความอยากของตัวเองไม่พอก็มานั่งทุกข์ใจร้องไห้น้ำตาไหลเจ้าหนี้มาตามทวงเงินคนนั้นมาตามทวงเงินคนนี้มาตามทวงเงินคนนี้มาตามยึดรถคนนี้มาตามยึดบ้าน ทุกข์ไหมล่ะทุกข์ แต่อยากทะเยอทะยานแต่ไม่รู้จักฐานะหน้าที่บทบาทของตนว่าทำได้หรือไม่ได้ เกินกว่าความพอดีของตนเองไหม ใครทำได้ดีทำไปเลยไม่เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง แต่ในสังคมทุกวันนี้มันเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองไม่พอมันเบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้าน ใช้เงินที่ตัวเองหามาไม่พอไปยืมหนี้ยืมสินชาวบ้านมาต่อแล้วไม่มีเงินไปคืนชาวบ้านเขาก็เบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้านด้วยการเวลาเขามาทวงก็ไม่คืนเขาไม่ให้เขา เบียดเบียนอย่างเบียดเบียนแล้ว ความทะเยอทะยานมันไม่จบที่ตัวเองมันไปเบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้านไง แต่ถ้าความทะเยอทะยานของเราคนเดียวไม่เป็นเหตุความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นอยากจะทะเยอทะยานที่ไหนทำไปเลย เชิญ อยากจะร่ำรวยเงินทองแค่ไหนอยากจะทะเยอทะยานเหนือฟ้าเหนือดินเท่าไหร่ขนาดนั้นทำไปเลย แต่ทุกวันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นไงมันเบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้าน มันถมไม่เต็มในกิเลสตัณหาที่ตัวเองอยากได้อยากมีอยากเป็น พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักประมาณรู้จักพอประมาณ รู้จักพอไม่ใช่ไปตามชาวบ้านเขาเราไม่มีแต่อยากหรูหราเหมือนชาวบ้านมันจะพอแบบนี้มันไม่เรียกว่าพอ มันเรียกว่าเกินพอดีสุดท้ายเป็นหนี้สินกูขอยืมก่อนออกไปก่อนนะเดี๋ยวสิ้นเดือนจ่าย พอเวลาสิ้นเดือนมามึงก็ไม่มีจ่ายเขาก็ไปเป็นหนี้เดือดร้อนชาวบ้านอีก เนี่ยเรียกว่าเกินพอดีไม่รู้จักประมาณตน พระพุทธเจ้าสอนเรื่องแบบนี้ว่าอย่าไปทำแบบนั้นเพราะมันจะเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนนำมาซึ่งความทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันสอนอยู่ความเป็นจริงไม่ใช่ไปสอนให้โอ้อวด ไม่ใช่เอากิเลสตัณหาไปโอ้อวดชาวบ้าน ไม่ใช่เอากิเลสตัณหาไปโอ้อวดไปโชว์คนอื่นไปโชว์ในโซเชียล ไปโพสต์ประกาศ ไปโพสต์ความมั่งมีสีสุขไปโพสต์ความโลภ ไปโพสต์เงินทองอัตราว่าทำแบบนั้นสำเร็จแบบนี้ คนเข้ามาชมเชยเยินยอสรรเสริญก็ไปนั่งมีอัตตาตัวตนกับโพสต์นั้นคอมเมนต์นั้นว่าเขาชมเราประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จหาอะไร ยังนอนเอาตีนก่ายหน้าผากอยู่เลยร้องไห้กระซีกระซิกจะหาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ ไปปลอบประโลมใจตัวเองด้วยการเอาของเล็กๆน้อยๆที่ตัวเองไม่ได้หามาได้ด้วยตัวเอง ไปเป็นหนี้เป็นสินไปเป็นมูดเป็นคูดไปเป็นกิเลสตัณหาเต็มไปหมดอยู่ในฟีด แล้วก็ให้คนอื่นมาชมเชยตัวเองแต่กลับมานั่งร้องไห้น้ำตาไหลจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการที่จะไป เอากิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นให้เสมอคนอื่นเขา อยากรวยเหมือนชาวบ้านเขาจะทำไม่ได้ มันไม่เข้าใจเหตุปัจจัยแล้วมาโทษมาโบยว่าศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่สอนให้ทำให้คนไม่มีความทะเยอทะยาน พระพุทธเจ้าสอนให้คนไม่ไปสู่ความทุกข์ รู้จักเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์อย่าไปสร้างเหตุถ้ารู้ว่ามันจะทุกข์อย่าไปทำ ไม่ใช่ว่ารู้ว่าจะทุกข์ก็ยังดันทุลังทำไปมันก็ได้รับผลจากความทุกข์นั้น แล้วก็มานั่งตีอกชกตัวร้องไห้น้ำตาไหลชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตายว่ากูไปทำเวรทำกรรมอะไรมา แล้วมึงก็สันดานเสียต่อไปไปโทษเวรโทษกรรมว่ากูทำหาทำเหวอะไรมา แล้วคนไม่เข้าใจเรื่องกรรมก็ไปโทษอีกว่ากรรมมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง กรรมเก่าไม่เห็นจำหาอะไรได้เลยไปทำทำไมกรรมเก่าจะรับผลทำไมอ่ะ ก็มึงมันไม่เข้าใจเรื่องกรรมมึงมันโง่ ไม่เข้าใจผลจากการกระทำก็นี่ไงต้นเหตุมันเกิดจากอะไรมาล่ะเตือนแล้วไม่ฟัง ทะเยอทะยานอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักพอไม่รู้จักฐานะหน้าที่ตน เกินพอดี เกินความจำเป็น เกินเหตุเกินปัจจัยเกินฐานะหน้าที่ เกินเงินเดือนที่ตัวเองหามาได้เกินรายได้ที่ตัวเองได้มา แล้วมันจะไม่ทุกข์ได้ยังไง